วันนี้เรามาทางคนมีเส้นครับ ลำดับแรกเราใส่ผักก่อนครับ เราจะต้มเส้นก๋วยเตี๋ยววันนี้ครับผม ใส่ผักเลย ทำง่าย กินง่าย เรียบง่าย เครื่องปรุงใส่เข้าไป ซีอิ๊วขาวครับ น้ำมันหอยใส่เข้าไปนะครับ พอ สองอย่างแค่นี้จบ หมูสับหมูโขกใส่เข้าไปครับ เนี่ยเป็นก้อนเลย ใส่เลยนะครับ ใส่หมูสับเลย ใส่เยอะๆ เรากินหมู เหตุผลที่ใส่เยอะต้องใส่ให้หมด ปกติมันเยอะไปนะครับ แต่ต้องกินให้หมดวันนี้ เพราะว่าถ้าเหลือไว้ปุ๊บเนี่ย มันหลายวันแล้วไม่สู้ดีแล้วครับ สุดท้ายนี้เราก็ใส่เส้นครับ บึ๊บเข้าไปเลยนะครับผม ใส่เส้น เรียบร้อยครับ พร้อมรับประทานครับ ก๋วยเตี๋ยว ว่ากันอย่างนั้น หมูสับ ก๋วยเตี๋ยวหมูสับ ว่ากันไป เมื่อเช้านี้ครับ